เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 8 นะคะ ทุกคนมาแบบไม่มีโจทย์อีกแล้วนะคะ แต่ว่าเราเดาได้นะทุกคนว่าเขาตั้งใจจะวัดเราเรื่องอะไรคะ ข้อนี้เขาตั้งใจจะวัดเราเรื่องอะไรเอ่ยทุกคน มี containing contains will contain มาให้ ต้องเป็นเรื่อง verb ถูกต้องไหมคะ ว่าใช้ verb ตัวไหนถูกต้องไหมคะ อาจจะเป็นเรื่อง tense หรือว่า subject verb agreement ถูกต้องไหมคะ แต่หลักๆเลยเนี่ย ก็คือวัดว่าใช้ verb ตัวไหนนั่นแหละ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ข้อ 8 เนาะ ข้อ 8 นะคะ อยู่ตรงนี้นะ And จุดๆๆนะคะ few calories in its unsweetened low and non-fat forms โอเค ตรงนี้เนี่ย เราต้องมาค่อยๆดูแหละ เพราะว่าอะไรคะทุกคน เพราะว่าประโยคเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ Nutritionists consider Greek yogurt to be a healthy food. It is an excellent source of calcium and protein, serves to be a digestive aid, and จุดๆ few calories ให้ calories ให้พลังงานต่ำถูกต้องไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันหวานน้อยแล้วก็ไม่มีแฟตด้วยถูกต้องไหมคะ ไม่มีไขมันนะ ทีนี้เนี่ยเราจะเลือกช้อยไหนดีคะทุกคน เราจะเลือกช้อยไหนดีเอ่ย ช้อย A นะคะบอกว่า it contains and it contains few calories หรือว่าจะเป็นช้อย B คะ and containing few calories หรือว่าจะเป็น choice C คะ and contains few calories หรือว่าจะเป็น D dog นะคะ สุดท้าย and will contain few calories choice ไหนดีคะทุกคน เรามาดูเรื่องอะไรบ้างตรงนี้นะคะ ต้องดูเรื่อง ทุกคนเห็นนะคะว่าตรงนี้มันมี and ถูกต้องไหมเอ่ย มี comma แล้วก็ and นะคะ ปกติเนี่ยเรารู้ใช่ไหมคะว่า comma and มันเอาไว้ใช้เชื่อมประโยคได้ถูกต้องไหมคะ เพราะว่ามันเป็น subject ถูกต้องไหมเอ่ย เดี๋ยวเขียนมาตรงข้อ 8 ทุกคนจะได้ไม่งงนะคะ เป็นประโยคถูกต้องไหมคะ subject บวก verb comma แล้วก็ตรงนี้เป็น fanboy ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ comma เอ้ย ไม่ comma แล้วก็ fanboys แล้วก็ subject บวก verb ต่อเลยนะคะ เช่นอะไรคะทุกคน เช่นมีประโยคนึงมาใช่ไหมคะ แล้วก็ comma แล้วก็ and แล้วก็อีกหนึ่งประโยคอย่างนี้นะคะ แบบนี้เนี่ยใช้เชื่อมได้นะคะทุกคน fanboys นะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาเขียนให้ดูนะทุกคน fanboys นะคะ มันคือ for and nor but or yet so ทั้ง 7 ตัวนี้นะคะ สามารถใช้เชื่อมประโยคได้นะ เมื่อมีคอมมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะอ่ะ แต่ว่าเราไปดูก่อน ตรงนี้มันเป็นประโยคปะคะ ถ้าเราจะเชื่อมประโยค อ่ะ ตรงนี้เราเห็นแล้วว่าโอเค ข้างหลังเป็นประโยคใช่ไหมคะ it contains ถูกต้องไหมเอ่ย แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นประโยคไหมคะทุกคน Serves to be a digestive aid เป็นประโยคไหมเอ่ย มันไม่ได้เป็นประโยคถูกต้องไหมคะ ถ้าประโยคต้องมี subject มี verb ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าอันนี้มันมีแต่ verb ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้างหน้าแล้ว comma and แล้วข้างหลังเนี่ย ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังมันต้องเป็น subject บวก verb นะคะทุกคน เพราะฉะนั้น choice A เนี่ยตัดนะคะ ใช้ it contains ไม่ได้นะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเป็น subject บวก verb ใช่ไหม แต่ว่าข้างหน้ามีแค่ verb นะ อย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่นะคะ ผิดนะ ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นข้อ 8 เนี่ยเราตัด choice A แล้วนะคะ choice แรกเลยนะ ทีนี้เรามาดูทุกคน เราเคยเจอไปแล้วใช่ไหมคะ ข้อก่อนหน้านี้เรื่อง and เนี่ย ที่มันมี something comma something comma and ใหญ่จัง เป็น something comma something comma and something อันนี้เป็นอย่างแรก อย่างสอง อย่างสาม ถูกต้องไหมคะ ตรงนี้อาจจะเป็นคำนาม คำนาม คำนามก็ได้นะคะ หรือจะเป็น verb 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 ก็ได้นะทุกคน ทุกคนดูนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า it is an excellent source of calcium and protein ตรงนี้เนี่ย it เป็นประธานถูกต้องไหมคะ it เป็น subject is เป็น verb ที่เหลือก็เป็นส่วนเติมเต็มนะคะ แล้วมันก็มี comma แล้วมันก็มี service serve นี่ก็เป็น verb ถูกต้องไหมคะ ทุกคน แล้วมันก็มี comma อีกตัวหนึ่ง แล้วมันก็มี and เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นอะไรคะ ทุกคนดูดีๆนะคะ ถึงแม้ว่าสมมุติเราบอกว่า run Run and jog and walk อย่างเงี้ยมันก็คือ verb verb แล้วก็ verb ใช่ไหมทุกคน แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปนี้เสมอไปนะคะ มันสามารถเป็น run blah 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 jog blah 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 and walk blah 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 อย่างนี้ต่อได้นะคะทุกคน คือมันอาจจะไม่ได้มาในหน้าตาแบบนี้เสมอไปว่ามันจะเป็น verb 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 ติดกันมาเลยอย่างนี้ หรือว่านามคำนามคำนามคำนามติดกันมาเลยนะคะทุกคน มันอาจจะเป็น run แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่ง and จุด jog จุดจุดจุด and walk อย่างนี้นะคะ เก็ตไหมทุกคนเหมือนนี้เลย มันเป็น verb ถูกต้องไหมคะ แล้วก็มีตัวขยายมาถูกต้องไหมคะ มี verb แล้วก็มีขยายมาว่า serve อะไร serve as a digestive aid and เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น verb ไหนคะทุกคน เราบอกว่ามันต้องเป็น verb ถูกต้องไหมเอ่ย ทีนี้เนี่ยมันต้องเป็น verb choice ไหนคะทุกคน ใช้ C cat ได้ไหมคะ ใช้ C cat ได้ถูกต้องไหมคะ ต้องเป็น C cat เนาะ D dog ไม่ได้เพราะว่ามันเป็น will ใช่ไหมคะ choice อื่นเนี่ยมันเป็น present tense หมดเลยนะคะ choice อื่นมันเป็น present tense เนาะเรารู้อันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย will เราก็ไม่ได้นะคะ อยู่ดีจะมามี will ไม่ได้ ทีนี้เนี่ยทุกคนเห็นคำว่า containing ใช่ไหม มันมี ing ใช่ไหมคะ มันไม่ได้เนาะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอีตัวอื่นเนี่ยมันไม่ได้มี ing ใช่ไหมคะ ถ้าอันนี้มันคือเรื่อง parallel นะคะทุกคน มันคือเรื่อง parallel นะคะ ก็คือการที่มันขนานกันนะทุกนะ ถ้าสมมติว่ามันบอกว่า I am อย่างเมื่อกี้นะคะ run jog กับ walk ใช่ไหม ถ้ามันบอกว่า I am running แล้วเราคอมมานะคะ มันก็ต้องเป็น comma jog jogging ด้วยนะคะทุกคนจะมา comma jog and ตรงนี้ก็เป็นแค่ walk ไม่ได้นะคะ ต้องเป็น walking นะคะ แบบนี้นะทุกคน หรือว่า I run jog and walk นะคะ หรือจะเป็น I ran jog and walked ก็ได้นะคะ ทุกคนสังเกตไหมว่ามัน parallel กันว่าอันนี้มันเป็น verb ing ใช่ไหมคะ อันนี้มันเป็น verb 1 ถูกต้องไหมเอ่ย แล้วอันนี้ก็เป็นช่อง 2 เป็นอดีตนะคะ เป็น past เป็น present อันนี้เป็น present sim อันนี้เป็น present con เนาะ อ่ะ ทุกคนได้นะคะทันนะ มันคือเรื่อง parallel นะคะ มันต้องขนานกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน อันนี้เนี่ยเจอบ่อยนะคะ โจทย์แบบนี้ไม่ยากด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็เจอบ่อยแค่เราสังเกตนิดนึงนะคะ ทุกคนว่า tense ตรงนั้นมัน tense อะไรนะคะ แล้วก็เขาใช้ tense ไหนอยู่นะ แล้วก็ดูความหมายด้วยนิดนึงดูด้วยนะคะ ว่าข้อนี้มันเป็นแบบอย่างนี้ แล้วก็เป็น verb verb อย่างนี้ก็จริงนะคะ ข้ออื่นมันอาจจะหลอกมาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องดูดีๆนะคะ ข้อนี้ตอบ contains นะคะ เพราะว่าทำไมเอ่ย เพราะว่า it is an excellent source of calcium serves to be แล้วก็ and contains เพราะว่าประธานมันตัวเดียวกันถูกต้องนะคะทุกคน ประธานมันคือ it ตัวนี้ตัวเดียว ตัวเดียวกันเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 8 นะคะ ทุกคนคำตอบก็คือ choice C cat ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำหนึ่ง